ลุคมาอย่างเท่ แต่งตัวมาอย่างหล่อ แต่ยังไงอลิสก็มาเหมือนเดิม ความสดิ้งจริตของนางก็ยังเหมือนเดิมจ้าทุกคน คนเยอะมากยอมรับเลยคอนเมื่อคืนนี้คนเยอะด้วยมันเป็นงานฟรีด้วยอะค่ะทุกคน แล้วน้องตก FC นอกด้อมเยอะเหมือนกันนะ เสียดาย เนาะเสียดายที่แบบ ปายไม่ได้มาด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร ทุกคน อย่าลืมไปโหวตนะ โหวตอะไรรู้ไหมรางวัลอะไรรู้ไหมคู่รักแห่งปีจ้า มีน้องเราได้เข้าไปด้วยอ่ะทุกคน ดูสิ น้องเราได้เข้าไปชิงกับเขานะจ๊ะ ตอนนี้ของพวกเราคะแนนนำโด่งค่ะทุกคนคือแบบจึ้งมาก คือที่สุดอ่ะ คู่รักแห่งปี แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่เนาะพวกเราก็รู้อยู่แหละเป็นเพื่อนกัน แต่มันมีให้เราโหวตไง พวกเราก็ไปโหวตโหวตฟรีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเรานำเป็นที่หนึ่งค่ะ โอ้โหปั่นกันแบบว่า สุดๆอะ ลูกเราต้องได้อะ หนูอย่าคิดอะไรนะลูก พวกแม่แม่รู้อยู่ว่าพวกหนูเป็นเพื่อนกัน คือเขาให้โหวตไง มันก็ต้องโหวตไง แล้วทำไมนักข่าวเขาว่าน้องเป็นคู่รักก็ไม่รู้เนาะ ทำไมนักข่าวพูดอย่างนั้นก็ไม่รู้ เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าน้องเป็นเพื่อนกันอะ ไปทำอะไรเขาเห็นหรือเปล่า หรือยังไงหรือเขาดูออกหรือเปล่า หรืออะไรยังไง อันนี้ก็ไม่รู้ ก็ตามนั้นไปโหวตกันนะทุกคนคู่รักแห่งปี
ว่าฮักเจ้าแฮ โอ้ ว้าว เย้ ว้าว ขออนุญาตเรียนเชิญทุกคนครับ แดนเซอร์หน้าเวทีโยกย้ายใส่เอวไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเล็กวัยเรียนทุกท่าน ว้าว แค่ได้พบได้สบตา ฉันก็รู้ว่าเธอใช่เลย อยากจะถามแต่ทราบเชยว่าเธอ เอามีแฟนหรือยังว่าไงเอาเด้อหาดีน้องลาคนงามไออยากสิถามจะมีแฟนแล้วบ่น่าคือเจ้าน่านวลจังเจ้าอยากสิเอามาเห็นแววแท้โนไอลูกก็รอสิพ่อมีสิโมลายกเป่าเย็ดท่าว่าบ่สนใจไอหน้าตาบ่ดีแต่ไอก็มีเอาใจไหน คนอย่างฉันไม่ดีเท่าใคร แต่หัวใจฉันรักจริง กูอยากให้เธอมาเป็นเจ้าหญิง ให้ฉันได้ดูแลเอาหน้าหาดีน้องลาคนงามไออยากสิถามจะมีแฟ นแล้วบอกแต่หากคือเจ้าแต่นวลจึงจะเอาอยากสิเอามาเห็นแววแท้นอนไอ้ลูกบ่รอสิพ่อมีสิทธิ์บ่ลาอย่าเป่าเฮ็ดเธอว่าบ่สนใจไอ้หน้าตาบ่ดีแต่ไอ้ก็มีทำในลาได้ฮักให้ก็ฮักจริงว้าว ยกแรกขออนุญาตพาทุกคนวอร์มเครื่องก่อนแล้วกันนะ ว้าว น้องกลายเป็นแฟนเขาแล้วหมดแรงที่ฮักเขาจะหวนเขาคนกูควรเจ้ารีบทิ้งใจอ้ายหากก็คลืมเงาเงาซึมซึมนอใจไรวาสนาฮักเจ้าเท่าฟ้าอย่างอ้ายวันที่จะเดินจากไปว่าใจอ้ายทรมานมงคลมามงคลมา
รอทองเข้าปักน้ำแพงไอ้จะคือโลก คนทุกวันทุกวันค่อยทำใจค่อยไปใส่ผิดค่อยไปเดือนกันไปเดือนจนมาถึงว่าไทยมันเก็บไปไหนมาเธอบอกกับพี่ว่าจะมันเดือไอ้หากเขา
ทำให้โลกมีคนใจร้ายพ่อกูแม่ไอ้เลยให้ทบความเศร้าจีบลีกันทำหน้าที่แฟนเขาคงเธอไปแต่สาวให้เขาเรียกเธอว่าแฟน เกิดความแตกเจ็บคือสมดุลโจยอกคือมาบุกผ่านกับพ่อแต่ความซ้ำเจ็บปวดปากอาจจะคอยทุกข์ใจเธอสดใสซอยเย็นดีไปได้สวยความรู้สึกตึ้งตุ้นสยามสุดดีบางคืออายเปียกขึ้นมา ขอจดจำแต่สิ่งดีๆพอวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้ใจเป็นเมียเขาเด้อผู้สาวของไอ้
ผู้ใดอ่ะ
เป็นผัวเขาเด้อเอฟซีของไอ้
ผู้ใดอ่ะ
ทุกความเสียใจไอ้ขอรับเป็นภาระ สายตาไอ้ยังสอบเจ้าในใจไอ้ก็ยังมีเจ้าเงาเงาคิดฮอดมาส่งคิดฮอดมาส่งคิดฮอดมาส่งขึ้นไอ้เคยคนละเป็นมันได้ดีเดี๋ยวนี้หูไม่คมยังเห็นห่วงเจ้ามีมันจางพอมียังมันเอาขึ้นเจ้าไรผู้สาวในใจยังเป็นน้องผู้สาวในใจ ยังเป็น น้อง แม่ ลูกสาวลูกสาว
สวัสดีลูกสาว ก้มหน้าใส่หมอนนี่อายเงินถึงเจ้าวอดกอดรับทางเราจะกอดตกกอดกอดไอ้ ไอ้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 เอ็นบ่เจ้าจงเป็นไอ้ได้คำแพงพ่อเจ้าได้หลายหักแม่อายหักเองแหงอยู่ใส่ดอกคำแพงอายคนเก่าอยากเป้า
แล้วโยแล้วโยแล้วโย
คอ ว่าเดือนเดือนพ่อสอใดว่าเดือนเดือนพ่อสอใดแต่หัวใจไอ้ผู้เดินตำแหน่งเขาผัดของแท้ยังมีให้เจ้าคือเขาก่อนมันใจไอ้ใส่บริษัทตำคำเปิดน้ำเจ้าได้ยินบ่ว่าคนรอนั่นคืออาย
หายใจบ่ทันพี่น้อง
นั่นคืออาย นั่นคือ แฟนเขาผู้สาวอาย หันเข้าไปแล้วหันเข้าบอกกาบ้าเอื้อนนอกใส่มือหนึ่งนะ